สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 นะครับ บอร์ดสรรหาผู้ว่าการรถไฟเลื่อนประชุมด่วน 11 มิถุนายนนี้ เลื่อนเปิดซอง 4 แคนดิเดต 11 มิถุนายนนี้ พร้อมพิจารณาคุณสมบัติต่อทันที คาดกระบวนการแล้วเสร็จ ได้ตัวผู้ว่าการคนใหม่ภายในเดือนนี้ ย้ำต้องมีแนวคิดพัฒนากิจการรถไฟ พร้อมสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากกรุงเทพธุรกิจ 5 มิถุนายน 2567 นะครับท่านผู้ชม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ก่อนหน้านี้คณะกรรมการบอร์ดสรรหาผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ซึ่งมีนายอภิรัตน์บอร์ดรฟท.ในประธานคณะกรรมการสรรหา มีกำหนดประชุมนัดแรกในบ่ายวันนี้ก็คือ 5 มิถุนายน 2567 เพื่อเปิดซองเอกสารการสมัครของ 4 ผู้สมัครประกอบด้วย 1. นายเมคินเพชรพลาย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไวท์ทีวีจำกัด และอดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท. 2. นายอภิชัย นิ่มจิรวัฒน์ กรรมการบริษัท แอดวานซ์ อินฟอร์เมชั่นเทคโนโลยีจำกัดมหาชนหรือ AIT 3. นายอวิรุธทองเนตร รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท. 4. นายวิสิทธิ์ อัมระบาล ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.นะครับท่านผู้ชม อย่างไรก็ดีขณะนี้ได้มีการแจ้งเลื่อนประชุมด่วน โดยกำหนดนัดหมายใหม่อีกครั้งในวันที่ 11 มิถุนายน 2567 ซึ่งหลังจากซองเอกสารจะมีการพิจารณาคุณสมบัติของผู้สมัครต่อทันที และกำหนดให้ผู้ผ่านคุณสมบัติแสดงวิสัยทัศน์และแนวคิดในการบริหารการพัฒนากิจการรถไฟในวันที่ 28 มิถุนายน 2567 เบื้องต้นคาดว่ากระบวนการพิจารณาต่างๆจะแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายนนี้ โดยจะทราบรายละเอียดชื่อผู้ที่เหมาะสมจะดำรงตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟคนใหม่ และเข้าสู่กระบวนการเจรจาต่อรองพร้อมลงนามสัญญาจ้างต่อไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับเปิดรับสมัครผู้ว่าการรถไฟคนใหม่ มีการเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน ถึงวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 โดยข้อกำหนดในคุณสมบัติตามที่กำหนดในเงื่อนไขรับสมัคร มีสาระสำคัญอาทิ ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามพระราชบัญญัติหรือพรบ.คุณสมบัติมาตรฐานสำหรับคณะกรรมการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ 2518 และที่แก้ไขเพิ่มเติม และพรบ.การรถไฟแห่งประเทศไทย 2494 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชม สำหรับการพิจารณาลงคะแนนให้กับผู้สมัครแต่ละราย จะมีการพิจารณาในส่วนของวิสัยทัศน์และแนวคิด โดยเฉพาะการพัฒนากิจการรถไฟ และการบริหารทรัพย์สินให้เจริญก้าวหน้า มีความทันสมัย สามารถตอบสนองความต้องการขนส่งระบบราง ทั้งภายในและระหว่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้บริการที่สะดวก ตรงต่อเวลา และปลอดภัย รวมถึงมีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการบริหารจัดการและกำกับดูแลกิจการที่ดี ให้บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ขององค์กรนะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้เกณฑ์การลงคะแนนจะพิจารณาถึงผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับการรถไฟ การขนส่ง วิศวกรรมพาณิชยกรรม การเศรษฐกิจหรือการเงิน อีกทั้งมีแนวคิดในการจัดโครงสร้างองค์กรยุคใหม่ให้สามารถปฏิบัติงานตอบสนองนโยบายของรัฐบาลอย่างมีประสิทธิภาพและให้เกิดประสิทธิผล มีคุณธรรมและจริยธรรมของนักบริหาร และมีประสบการณ์และแนวคิดในการบริหารบุคลากรในองค์กรขนาดใหญ่นะครับ ขณะเดียวกันจะต้องเป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดี มีภาวะผู้นำ มีความรู้รอบตัว ไหวพริบ ปฏิภาณ และมีความสามารถสูงในการตัดสินใจ สั่งการ และบริหารตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากบอร์ดรฟท.และนโยบายของรัฐบาลได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ รวมถึงต้องเป็นบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์อันดี สามารถติดต่อประสานงานได้ดีทั้งในประเทศและต่างประเทศ นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับการสรรหาผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับท่านผู้ชม จริงๆวันที่ 5 ต้องมีการเข้าประชุมและเปิดซอง เปิดประวัติของผู้สมัครแล้วนะครับ แต่ว่า เลื่อนกระทันหันเป็นวันที่ 11 แทนนะครับท่านผู้ชม คาดว่าจะได้ผู้ว่าการรถไฟคนใหม่ที่มีวิสัยทัศน์ที่ดี และนำสู่องค์กรไปสู่ระดับใหญ่ๆได้นะครับ บริหารบุคคลในการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชม และโครงการต่างๆให้เจริญก้าวหน้าไปพร้อมๆกับโลกนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ